สวัสดีครับ สวัสดีคนดูตี 3นะฮะ นี่บอกเลย ว่า สวัสดี2คนด้วยนะที่เข้ามาสุดปะตี 3อ่ะ ผมจะ stream เล่นคนเดียววันนี้จะคุยคนเดียว ดีครับเทพช้างผมนัดโมโน ครับสวัสดีนะฮะ เอาว่ะไม่หลับไม่นอนว่ะ ใครจะไปคิดว่าตี 3จะมีคนมานั่งดูใช่ไหม เอาละ ซื้อตำนานเลยแล้วกันรอช้า ผมเตรียมของ quest แล้วละ วันนี้เราจะไปซื้อ VeloceR นะ สวัสดีทุกคนนะครับคนที่ดูย้อนหลังก็ดีนะเพราะว่าตี 3ใครจะไปนั่งดูเราใช่ไหม โอเค ส่ง quest กันก่อนเลย เสียงผมมันโอเคใช่ปะ ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้เช็ค ผมช่างมาแล้วนะ โอเคส่ง quest เลยแล้วกัน ต่อไป เก็บแบบรอมาครบถ้วนนะกดตกลงไปเลย อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอเอ้าเกินมาชิ้นหนึ่งด้วยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขายลงตลาดได้โอเคแล้วก็ไปซื้อตำนานเลย ผมรอคอยท่านทุกวัน <laughs> สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะปาร์ตี้กันอยู่แค่คนดู2คนเนี่ยนะ ตี 3ตี 3ไม่เป็นไรผมอยาก stream เก็บไว้ โอเค ไม่ปลดล็อกแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็กดซื้อเลย ผมนะ ยังไงผมก็ต้องเลือกสีขาวอยู่แล้วล่ะ ชื่ออะไรดีนะ ชื่อว่า ต้องเป็นชื่ออาหารที่ผมชอบกิน กะเพราเอ้ยเสียงไปแล้วนะ <coughs> กะเพรามีไปแล้ว จริงๆอาหารที่ผมชอบที่สุดมันก็คือกะเพราอะนะกับไก่ทอด กะเพราแล้วกัน กะเพราหมูกรอบได้ปะ ยาวไปปะ โอ้ยยาวไป ตายละ กะเพราเผ็ดโอ้โหเท่จัดชื่อนี้กะเพราเผ็ด ยาวไปอีก ตายแล้วกู กะเพรามันมีแล้วอ่ะ ใช่ปะแต่เหมือนไอ้กะเพราเราจะเขียนผิดมั้งคันนั้นอ่ะ ผมขอคิดก่อนเราชื่ออะไรดี น้องหมูกรอบเช็ดเข้หมูกรอบหมูกรอบก็ได้หมูกรอบ หมูกรอบไม่ชอบจัดเลยหมูกรอบมันน้องมันไม่ได้เลยน้องมันชื่อยาวไป มันต้องตัดคำว่าน้องทิ้งอ่ะ นี่ได้หมูกรอบ นี่ได้มาแล้วเชียเอ้ยเงินหาย ไม่เป็นไร เงินทองของนอกไก่ เงินโดเนทคนดูด้วยซ้ำเนี่ย ที่คนดูโดเนทกันมาหลอดครั้งก่อนเนี่ยผมก็เอามาเติมแล้วเรียบร้อยแล้ว โอเคลุยกันเลย เอาว่ะ เรเจนคาวอ่ะ เนี่ยติดปีกแล้วเท่ปะ เท่เลยปะ เท่สุด ใส่ของก่อน เตรียมไว้หมดแล้วบอกเลย ผู้ชายคนนี้มาพร้อมทุกอย่าง ใส่ก่อนใส่ก่อน เซ็ตน้ำแข็งนะมันดีกว่า ผมมีอยู่2ล้อผมไม่รู้ว่าล้อไหนมันเท่กว่ากัน ผมชอบทั้งสองเลย เอาวะ ผมบอกเลยนะ ดึกๆแบบนี้ ผมปลดล็อกกันได้ก่อน อุ้ย สวัสดีครับพี่พลอยไม่หลับไม่นอนว่ะ ตี 3:30แล้วเนี่ย เอ็มถูกดีจริง บอกเลยว่าถูกจริง ผมใส่ก่อนนะ ผมว่าอยากใส่แค่นี้เว้ยเนี่ยอยากใส่แค่นี้ นี่อยากใส่แค่นี้ แต่แบบว่ามันเปลืองตังค์อะเพราะว่าถ้าผมจะปิดเซต1ใช่ปะถ้าผมจะไปใส่เซต2เนี่ยมันต้องซื้อแยก ผมรู้สึกแบบเปลืองผมก็เลยผมยอมก็ได้ ยอมเปลืองหน่อยอุ้ยโหเท่จัดเลยอะ นี่จริงไม่ต้องมีประทุนก็ได้นะ ประทุนไปขายทิ้งดีวะ 8M โหล้อนี้แล้วนึงนะผมขอเทียบล้อก่อน ล้อนี้กับล้อนี้โหล้อนี้ก็สวย ล้อนี้ก็ดูหรู ตายละ ยังไม่นอนอีกเหรอเพิ่งตื่นเนี่ย เอ็มแล้วกี่บาทแล้วครับผมเห็นในกลุ่มเขาขายกัน17 บาทแล้ววะ 16.5 บาทมั้ง ที่พี่อยู่เนี่ยมีเสียงยังไง <laughs> เงียบ ตี 3ใครก็จะมานั่งพูดกัน เออนะ ผมต้องเอา ป้ายทะเบียนที่ผมไม่ใช้ละเอ้ยแต่ผมชอบป้ายทะเบียนเนี้ย <laughs> ป้ายทะเบียนนำโชค ผมตั้งให้เป็นไอ้นี่เลยรถโปรดรถโปรด ล้อนี้ไม่สวยเลยอะ มันดูไม่เข้ากับสีขาวเลย ผมกำลังคิดอยู่ผมจะเอาประทุนดีไหม ไม่เอาเดี๋ยว แต่ถ้ามีประทุนมันจะใส่ติดหลังคาได้น่ารักกว่านี้ไหม ไม่รู้แฮะ ล้อนี้ก็แพง แต่มันไม่สวยเลยอะ ผมเอาล้อไหนดีวะ มาคนมาดูย้อนหลังมีตกใจเทพช้างแอบ stream <laughs> จริง ผมบอกเลยว่าจริง ใครจะมาดูตี 3ใช่ไหม สวัสดีคุณอดิตักด้วยนะครับ ถามจริงเขียนขนาดนี้รู้ตัวยัง รู้แล้วพี่พลอยไง น้องพลอยอ่ะ ผมนั่งทำอุปกรณ์ยังไม่ได้นอนเลยครับ <laughs> ผมว่าผมชอบล้อนี้ป่ะ แล้วผมก็ไม่ชอบเปิดประทุนแล้วด้วย ผมไปซื้อไอ้นี่ก่อนไฟหน้าใหม่ ไฟหน้าใหม่ ไฟหน้าเอ้ยโหมันมีอันนี้ด้วยนี่หว่า โหอยากได้อันนี้มากกว่าอีกอะ มันมีคนขายเหรอวะเดี๋ยวเราไปดูในตลาด นี่ไฟหน้านี้น่ารักเห็นไหม 200,000 ไฟท้ายมันอันไหนสวยกัน เฮ้ยอันนี้มันมีอันนี้ด้วยเนี่ย มันมีเนี่ยขีดตรงเนี้ยน่าจะเป็นไฟสีแดงเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขอซื้อไปลองแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอลองกันดิ มันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านี่ถอยหลังมันจะมีแค่นี้ใช่ปะ ปุ๊บ นี่เห็นไหมมีไฟสีแดงจริงด้วย เขาบอกว่าเปลี่ยน สภาพอากาศได้นี่เป็นไง โอ้โหเปลี่ยนสภาพอากาศได้ เดี๋ยวมัน F5 ใช่ป่ะ F6 F7 F8 Shadow Shadow เฮ้ยอันนี้สีนวลนวล Shadow ชอบจัด เดี๋ยวผมใส่ไฟหน้า โอ้โห เท่จริงเลย คือป้ายทะเบียน 999 เป็นไงแท็กซี่มิเตอร์ เซ็ตนกเขียวทำไมถูกแท้จริงโคตรถูก คือยี่ คุณน่ารักดีนะ แต่อะไรจะมาสู้ 999 ได้วะ 999 จับจุดแล้วไปละไปเวลละ เราจะเป็นต้องตีบวกรถไหม ตีสักหน่อยก็ได้วะ มันตีตรงไหนวะ นี่ตีตรงนี้ ตีสักติดตีสักติด สวัสดีคนดู9คนตอนตี 3:30เลย บอกเลยดึกขนาดนี้ ปิ้งได้อะไรมาบ้างเนี่ย เฮ้ยใช้ได้อะเนี่ย เพิ่มมาเยอะอยู่ตีสักนิดแล้วกัน สวยครับ สักบวก5แล้วกัน น่าจะไม่เกินงบเราเกินไป โอเคสวย โอ้ออฟใช้ได้เลย โอเคพอละ เดี๋ยวผมค่อยกดใบคูณเลยนะตอนแบบใกล้จะถึงนะถ้าผมไม่ลืมนะ ระดับนี้แล้วไม่ลืมอยู่แล้ว <laughs> เฮ้ยผมรู้สึกผมสนุกจังเลยผมอาจจะได้มา stream บ่อยแน่นอนนะผมบอกเลย จนเวล 45แหละจริง ผมติดเกมเนี้ย พอได้กลับมาเล่นแล้วรู้สึกแบบว่าสนุก ไอ อันนี้ขับกากอันนี้ขับกากไม่ใช่เกี่ยวกับเซิร์ฟนี่กากโดยตัวเองแล้ว <laughs> เอาว่ะ ไม่ผ่านนี่อายนะ จริงมาโยซอนด้วยนะ มันง่ายมากเลยนะมาโยซอนเนี่ย กับเวล40เนี่ย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก อย่านะอย่าแหลกนะอย่าแหลกนะเข้าข้างทางไปได้ พี่ช้างพูดเพราะจังเลยน่าติดตาม <laughs> ผมพูดเพราะอย่างนี้ตลอดอยู่แล้ว ผมชอบมากเลยอ่ะมันมีเส้นออร่า ข้างใครเป็นตำนาน แต่ก็เวล1อยู่เลยเนี่ย เฮ้ยมันจะไม่ผ่านเนี่ย อ่ะชิบหายแล้วกูแตก เดินอย่าเพิ่ง พังแน่กูพังแน่นอน ยังก่อนยื้ออยู่ยื้ออยู่ยื้ออยู่ มีแต่คนอ่อนเท่านั้นแหละที่แตกชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มันก็เป็นแค่รอบแรกแหละจริง วอร์มรอบวอร์ม ใช่ไหม ผมว่าสีถนนมันไม่เข้ากันผมต้องขับตอนกลางวันนี่ครับตอนบ่ายๆอย่างงี้45มานกไฟรวยเลยครับไม่มีนกฟรีเลยจริงฮะ